สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจุดใต้
สวัสดีค่ะ จุดใต้ตอ
ตอตำ
ตำเจอกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะกับโอโอค่ะ
คุกกี้ค่ะวันนี้ไม่ใช่แค่สอง
อืม มีแขกรับเชิญด้วย
สาม
สาวสวยคนนี้ชื่ออะไรจ๊ะแนะนำกับกล้องเลยจ้า
ชื่ออ้อมค่ะสัดส่วนสามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ค่ะตอนนี้เป็นนางแบบอยู่ค่ะ
โอ
โอ้ วันนี้รายการเรานี่สาวๆนางแบบนี้มาเยี่ยมเยียนเยอะมีดีกรีกันทุกคนนะว่าไม่ได้
้ ใช่ ถูกแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรา สเปคฝรั่ง
อ่า
อ่ะแอบรู้มาว่ามีหนุ่มในใจแล้วเป็นฝรั่ง
ใช่เป็นลูกครึ่งค่ะเบลเยียมเวียดนาม
อื
ไอ้ยะ
แน
โอ้ยเสียดู
่
ม
การค้าแล้วเนี่ยฮะโดนฝรั่งเคม
ลูกครึ่ง คือมีแค่ลูกครึ่งเองเหรอไม่ได้มีสองลูกเหรอ
ก็มีสองลูกแต่ตัวเขาอะเป็นลูก
อุ๊ย
อ๋อ
อ๋อ
ครึ่ง เออมาพูดถึงหัวข้อดีกว่าจะเข้าหัวข้อได้ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ เราจะมาพูดถึงหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ กับเรื่องคอพรอปที่ผู้ชายหลายคนใฝ่ฝันจะฟินจิ้นสุดๆ จริงหรือเปล่า
คาปาร์คจอดรถเหรอเธอเอากันในที่จอดรถหรือว่ายังไง
คือมันเป็นแบบ accent ไงมันแบบมีเสียงค่าผัก
ครับค่ะ
คาปาร์ค
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ คาปา
ใช่
อ๋อ yeah yeah
ร์คอย่าง เงี้ยเหรอ
ถ้า ถ้าไม่มีแบบว่าไม่มี
yeah yeah
accent จะแบบ
คาปากอะแหละ
อืม
คือกรอกปากแตกใส่ปากอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะ อืม หัวข้อที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องคาปากนั่นเองค่ะ
yeah คาปากค่ะ
พูดให้ดูแบบว่า นิด
น่ารักน่ารัก
จริง
นึงน่ารัก
ไง
ๆจริงๆ
อืม
ขึ้นคาผัก
เป็น เป็น feel อารมณ์ที่แบบไม่รู้นะเท่าที่ถามคุณผู้ชายมานะหรือเพื่อนๆผู้ชายหนุ่มๆอาจจะชอบนะชอบให้เสร็จคาปากมันมันบอกว่าประมาณว่าแบบว่าคนละ
อืม
feeling กันกับแบบว่าแตกข้างในอะไรอย่างนี้
เอาคนละ feeling อยู่แล้ว มันคนละ
ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
จุดการอีกแล้วเหรอ
ใช
เปล่า
่
ได้ feel นี่มีหลายแบบนะมีแตกใส่หน้าแตกใส่ปาก
อืม
ทำไมรู้เยอะอ่ะ
แตกใส่หน้าอกแตกใส่ท้อง
นางเป็นกู
อ๋
น้อย
รูค่ะ
เอาเหรอกูรู
อ
อืม
รูกู
อืม
<laughs> ไม่รู้เราอ่านเอาเท่านั้นนะเออ
เรามาดูความคิดเห็นส่วนใหญ่จากผู้ชายหลายๆคนดีกว่า
อ่าอ่าอ่า เรามาดูในกระทู้พันทิปนะคะเขามี
เดี๋ยวฟังจากผู้ชายก่อนเนาะ
มีสาวๆมาตั้งกระทู้ประมาณว่ารบกวนถามคุณผู้ชายค่ะว่าเมื่อผู้หญิงยอมให้คุณเสร็จในปากคุณจะรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงคะตากล้องชอบไหม
อืม
ชอบไหมชอบไหมไม่ชอบหรอ
อย่างเงียบสิ
เงียบเงียบ
ดู
เงียบทำไม
ดูจะชอบนะดูจะชอบนะอ่ะมาดูคอมเมนต์มาดูคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์ที่หนึ่งนะคะบอกว่าผมจะบอกว่าอย่ามาจูบปากผมต่อนะเออก็จริงนะ
ยิ้มก้มกิ่ม อ่า
โอ้ยอันนี้เห็นกับตัวนิดนึงใช่ก็ของของตัว
ก็ของของเขาถูกป่ะเออของของเขา
เออเออเออก็
เองอ่
อ่ะ
จริง
ะ
ถ้าถ้าตัวเองบอกว่า เนาะเสร็จเขาเสร็จคาปากเรา
โอ้
มันก็เหมือนอารมณ์แบบอสุจิยังอยู่ปะวะถึงจะคายแล้วถึงจะบ้วนแล้วก็รู้สึกแบบว่า
แต่ทำไมอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดในปากเราแล้วเราอยากจะจูบปากตัวเองก็ไม่ได้หรอตัวเองรังเกียจหรอใน
ตังหงิดตังหงิดใจปะ
ใช่
เมื่อข้างในมันก็เป็นของตัวเอง
เออ ใช่ใช
เออจริงๆก็คือเป็นความเห็นแก่ตัว
่
จริง
นิดๆนะของ
ใช่
ของคุณผู้ชาย
น่า
ใจร้าย
นะ
รักเลย
ใจร้าย
อ่ะอันนี้ความเห็นที่สองรู้สึกสดชื่นมากครับประทับใจ
อืม
แล้วรู้สึกสดชื่น้
โอ อันนี้ก็น่าจะแบบว่าผู้ชายหลายคนก็น่าจะชอบจริงๆนะ
เออ
คาปาร์กว่าไหม
ปลอดโปร่งโล่งสบายอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันได้อีก feeling หนึ่งอ่ะคือนอกจากเสร็จตรงจืดๆแล้วก็มาเสร็จคาปาร์กก็น่าจะแบบว่าเออสดชื่นอีกระดับหนึ่ง
สดชื่นสดชื่นน่าฟิน
เอออันอันอันนี้เคยมี feeling นั้นไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่ชอบอืม
นั่นไงนั่นไงอันนี้อยากรู้ใช่ไหมผู้ชายรู้สึกยังไงบ้าง
อยากรู้นะเพราะว่า
จริงๆในกระทู้ทีมนี้ตอบกันมาเยอะมากนะไม่รู้จะอ่านอันไหนเลยอ่ะมีอีก
เอาขอ
เลือกอัน
อันหนึ่ง
เด็ดเด็ดขอเด็ดเด็ด
ที่แบบว่าพีคๆมา
มันไม่ค่อยผีกันสิส่วนมากก็ชอบกันหมดเลยเนี่ย ก็รู้สึกดีแน่นอนแหละครับแล้วก็รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้รักเรามากแน่ๆเพราะงั้นต้องดีกับเขาให้มากๆด้วยหุย
เกี่ยวเหรอ
ถ้ายอมให้ใส่คาพักได้หมายถึงเรารักเขาเหรอไม่
รักมาก
อืม
เกี่ยวนะ
เราว่าไม่เกี่ยวปะ อ้อมอ้อมคิดว่ายังไงกับความเห็นนี้เราว่าไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ
อืม นี่คิดว่าแบบมันเป็นรสนิยมที่ตรงกันป่ะ
อืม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 
เนาะคือผู้หญิงบางคนอ่ะโอเคชอบคนผู้ชายคนนี้ก็ชอบ
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
เออ ก็วินวินทั้งคู่
อ่ะเอาอย่างนี้ด้วยคือ ปิกาจูของแต่ผู้ชายแต่ละคนไม่เหมือนกันความ
อืม
ใช่
สะอาดไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
ถ้าคุณรักษาความสะอาดนะ
กลิ่น
กลิ่นด้วยใช่ใช่ถ้าคุณรักษาความสะอาดนะ
อืม
นิดนึงแหละผู้หญิงอาจจะมี feel นึงว่าแบบเออฉันอยากนะอยากจะแบบพร้อมนะอ่าเขาจะทำให้อะไรอย่างนี้
อยากทำให้อ่า
อืม
อันนี้ต้องดูตัวเองด้วยนะคะดูปิกาจูตัวเองด้วยนะคะว่าสะอาดพอไห่ม
ใช
ไม่แต่ที่คุณผู้ชายบอกว่าเขาเข้าใจว่าถ้าผู้หญิงยอมให้เสร็จคาพักหมายถึงผู้หญิงรักเขาอันนี้โอว่าถ้าเกิดอะแล้วถ้ามันเป็นแบบไม่ไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะแต่คือยกตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดเป็นอาชีพล่ะอาชีพ
คือรัก
อ่าสาวสาว
อ่า
ใช่อาชีพสาว sideline อะไรอย่างนี้
สาว อ่าอ่านวด
อ่า
ทำงานอ่ะ
นวดนวดอ่ะ yeah
อืมเขาก็ยอมให้เสร็จคาปามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักคุณซะหน่อยถูกปะ
ใช่
ใช่อันนี้อันนี้เป็น
เพราะว่ามันเป็น
ไอ้เป็น
ที่
อาชีพ
อาชีพ
ที่ความยินยอมของแต่ละคนมากกว่าในความรู้สึก
อืม
อ่าเรามาถึงอีกหนึ่งความเห็นค่ะ รู้สึกดีนะครับ จริงๆเคยลองแล้วหนหนึ่งแต่ภรรยาผมไม่ชอบ บอกว่ากลิ่นมันคาวแถมเหนียวติดคอ
อืม อืม
อุ๊ย อันนี้อสุจิหรืออะไรเอ่ย
เหนียวติดคอ
หมากฝรั่งหรือเปล่า
มาฝรั่งหรือเปล่ากลืนลงไปหรือเปล่าคะ ทีหลังทีหลังลองลองค่อยๆดื่มน้ำตามดูนะเผื่อจะสบายคอโล่งคอขึ้นมาบ้างอะไรอย่างงี้
ถ้าอย่างนั้นอันนี้คุณผู้ชายชอบแต่ว่าคุณภรรยาไม่ชอบเพราะว่า
ใช
อืม
ไม่สะอาดงั้นก็อยากให้ลองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณผู้ชายชอบใช่ป่ะแต่ว่าให้รักษาความสะอาดของตัวเองนิดนึงก็คือไปแบบว่าขัดถูทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็มาลองกับแฟนดูอีกทีนึงเผื่อแฟนจะชอบ
่ อืมอืม กลิ่นเนาะเรื่องกลิ่น
หรือแบบเอาออกนะบ้วนออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออเออบ้วนออก ค่ะจริงๆอ่ะแค่เขาแตกแล้วก็ส่วนมากก็คือจะบ้วนออกนะส่วนมากจะไม่ทานกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเหม็นคาวเนาะ
อืม
แต่แต่เคยได้ยินมาว่าแบบเหมือนมันดีสำหรับผู้หญิงนะเคยได้ยิน
เออ
ที่เป็น
ป่ะเคยได้ยิน
ใช่ไหม
ใช่ปะ
ใช่ไหม
เราก็เคยได้ยินว่ากินแล้วแบบ
เออ
ผิวจะดี
สิวอะไรผิวพรรณผิวพรรณเปล่งปลั่ง
คือคืออสุจิเคยอ่านมาว่ามันเป็นโปรตีน
อ
อืม
ื
เราก็ไม่รู้
ม
หรือหลอกเราหรือเปล่า
ว่ายังไงนะเออหรือผู้ชายเขาหลอกเราหรือเปล่า
หรือเขาหลอกเรา หลอกเราให้ตายใจ
แบบว่าเราแกล้งให้เราตายใจให้เรากลืนเข้าไปอย่างงี้
แล้วใครจะวินิจวินิจฉัยให้ได้ดีล่ะ
เธอวันหลังเราเอาอสุจิมาวินิจฉัยกันมะ
ตรวจ
แล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์
เออเป็นนักวิทยาศาสตร์ดูกันไปเลยอย่างเงี้ย้
ได
เออแล้วก็มีความเห็นอีกอ่ะ เดี๋ยวนะแรงดูดสามารถดึงน้ำหนักได้ถึงเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม
แรง เดี๋ยวนะแรงดูด
ดูด
แรงดูด
ดูด
หออันนี้อันนี้เหมือนประมาณว่า
ตุ๊บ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 
<laughs> ปากปากของผู้หญิงคนเราเนี่ยสามารถยกคนได้นะ อ้าวหรือไม่จริงหรือไม่จริง
อ่ะ
ช่วงกำลังจะเสร็จอ่ะมีมี feel แบบว่ากระดกก้นนิดนึงไหมอ่าผู้ชายหนุ่มๆมี feel กระดกก้นนิดนึงนะนิดนึง
จริงเหรอ
เอาสนึกภาพตามเลยอ่ะ
หรือหรือกลับกันเขาทำให้เราเราก็กระดกก้นสู้นะ
อืม อ่า
ว่าว่าเออืแบบมันเป็น
อ ม
feeling นั้นนี่มีหนึ่งความเห็น
อะไร
เราทำให้แฟนเราประจำเสร็จแล้วก็ดูดดูดอมอมต่อนิดหน่อยให้เขาพอสะดุ้งเขาบอกว่าเสียวดีนะอันนี้เป็นความ
อืม
อันนี้
คิดของผู้หญิง
อืมอันนี้ความชอบตรงกัน
อ
เออเออเออ
เออื
ม
เออ
เนาะ
อันเนี้ยเราถึงจะไปด้วยกันได
ใช่คลิก
้
อันนี้เหมือนอันนี้เขาคุยกันด้วยแหละในความคิดเห็นเรื่องเซ็กนะอยากให้คุยกันมากๆเลยคือคนไทยจะเป็นอะไรที่กระมิดกระเมียน
กัน
เขินอาย
เขินอายไอ้ครั้งแรกครั้งที่สองเรายังโอเคครั้งที่สามเริ่มคุยกันนิดเออนี่เธอชอบไหมเอออัน
ชอบแบบนี้
อืม
นี้เธอชอบไหม
ควรจะทำแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรอย่างงี้
อันนี้ถือว่าเขาคุยกันนะกลายเป็นว่าอ่ะคุณชอบฉันก็ทำให้
อืม
อืม
ความรักของเราก็จะแบบเดินต่อไป
อ่า
ใช
มีเซ็กที่แบบมีความสุขเราใจเรื่อยไปเงี้ย
่ เอาละค่ะก็ได้ฟังความคิดเห็นจากผู้ชายจากในกระทู้ไปแล้วต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นจากแขกรับเชิญสาวสวยของเรากันบ้างมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ผู้ชาย
การแตกคาปาก
คือ อย่างอย่างอ้อมนะว่าเป็นความชอบของของแต่ละคู่ของแต่ละคน
เดี๋ยวก่อน
เคยหรือยัง
เริ่มอย่างนี้ดีกว่าใช่เคยไหม
เคยจะลองแต่ว่าเรารู้สึกว่า
เคยจะลอง
คือคือเราเรารู้สึกว่าแบบแฟนเราอ่ะ
เอาเอาความคิดตัวเองเลยเราไม่ต้อง
อืม
ก็เคย
แบบว่าไปโยงถึงคนอื่นเลย
อืม อืม
คือคือแฟนเราอ่ะเขาเคยอยากจะทำแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวเรารู้สึกกลัวจนเราแบบเหมือนจะอ้วกออกมา
เรารู้สึกยังไง
อืมเราคือเราจะอ้วกออกมาเรา
อืม
หมายถึงยังไม่ทันเสร็จใช่ปะแต่แบบ
รู้สึกว่า คือเกือบเกือบอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
อ๋
มันมันไม่ใช่อ่ะ
เอะเอะเอะติดคออาจ
อ
เออ
จะไปแบบว่าสะกิดคอหอย
อัน อันเนี้ย
มันยาวไปหรือเปล่า
อ่ะอ่ะอุ้ย
หรือเพราะมันยาว
ฝรั่งไง ของนอกไง
ไม่แน่นะ
ของ นอกไง
อาจจะมีส่วน
ใช่ แต่คือเขาก็ขอนะเออ
พูดจริงนะพูดจริงนะ
อืมอะไรหรอ
อ่ะฮะอะไร
ของน้องอะไรหรอลูกครึ่งอะไรหรอ
อืม แต่แต่คือเขาก็มีขอว่าเขาก็อยากได้
อ่ะ อืม
เออแต่เราบอกเราก็บอกเราเออตรงๆนะว่าเอ้ยเราเราไม่ชอบจริง
มี มี feel ไหมแบบกดหัวไว้ก่อนเนี่ย
ๆเราคือเราบอกเขาตั้งแต่แรกเลยว่าเอ้ยเราเราไม่โอเคเราไม่ชอบนะแต่เขาก็มีขอนะว่า
อ๋อ
วันพิเศษขอได้ไหมแต่ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยนะ
อืม อ๋อ
อ
แสดงว่าเราก็ยังมีการทำให้เขาโดยปาก
ืม
ใช่มีบ้าง
แต่ว่าการเสร็จ
แต่ไม่ได้เสร็จ
ใช
คาปาก่เราอาจจะไม่ชอบ
ใช่ ใช
เป็นเพ่ราะอะไรเพราะอะไรถึงไม่ชอบเราคิดว่ามันมันเหม็นไหมมันคาวไหมหรือว่า
ว่าแบบเอาออกดีกว่า
อ่ายังยังไม่เคยเป็น
ยังไง
feel แบบรู้สึกว่าคาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่รู้สึกว่าคือมันจะทิ่มเข้าไปหลอดลมคอหอยอะไรอย่างงี้แล้วอะจริงๆ
น่าจะเป็นที่ขนาดแน่เลยอ่ะ
คือเรารู้สึกแบบ
แต่ว่าเป็นเพราะตัวเองดูเอ้ยตัวเองตัว
เออ
ฮะ
เองสะเออแฟนเออไซส์ใหญ่
เออ
อะไร
เอออาจ
หรือ
อย่างนี้หรือ
จะเป็นไป
เปล่า
เปล่า
ได้นะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอันเนี้ยแฟนเป็นคนควบคุมถูกปะ
คนของ control
เป็นคนอืมเพราะฉะนั้นตัวเองต้องลองถ้ามันเป็นที่ขนาด
อืม
ตัวเองควรจะเป็นคน control แฟนเองแฟนอยู่นิ่งๆเลย
แสดงว่า ตอนใกล้จะเสร็จแฟนเราดัน
ใช่ ลึก
อืมเป็นไป
อืมลึก
หน่อย
ได้
ไปเราก็เลยรู้สึกว่าจะออกหรือเปล่าอย่าง
เพราะฉะนั้นตัวเอง
ใช่ใช่
นี้
อืม
เป็น
มันจะมี feel จะออกบ่อยนะ
จะออก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะ
เข้าใจ จริงเหรอคะ
เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นตัวเองก็ต้องควบคุมเอง
อ่า
อืมแฟนอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเราอยู่ตรงปลายๆให้
อืม
โอ
ปลายปลาย
อะไรอย่างเงี้
้
ยอื
แล้วแล้วมี
ม
trick ไหมในการเอ่อใช้ปากมี trick ไหมเอ่ย
อ่า
สำหรับเรา
อุ้ยต้อง มันต้องเก็บเป็นความลับเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ความลับเหรอเปิดเผยนิดนึง
เปิดเผยนิดนึงมารายการจุดใต้ตอตำแล้วมันไม่มีความลับอะไรแล้ว
ประมาณว่า feel ไหนที่แบบแฟนเราแบบรู้สึกว่าแฟนเราแบบ
happy อ่ะ
เฮ้ยหน้าเขาไปตัวเขาไปว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเวลาเราทำให้อ่ะเขาจะชอบให้เราแบบรูปไล้ทั้งหมดเออไม่ลืมน้ำร้อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช
อ๋อ เขาคลึง่ ลูกบอลไปด้วยเวลาแบบ
อ่าเขาจะชอบ
ทำกิจกรรมอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็จะแบบรูปเบาๆอะไรอย่างงี้
เฮ้ยจริงๆมีส่วนนะ
อืมมืออย่าว่างมืออย่าปล่อยว่าง
มืออย่าปล่อยว่างค่ะจับไม่จับไม่พอลูบเขาลูบตัวก็ได้และลิ้นค่ะมีไว้ทำอะไร
สะกิด ใช้ให้ครบ
เลียเข้าไปเอาให้ครบ
ใช่เรามีอะไรจัดไปให้หมด
โอ้โห ถูกต้อง
อืมเอาละค่ะสำหรับวันนี้เราก็ครบเครื่องกันแล้วกับเรื่องคาพาร์คเราก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะ
อย่า
ขอบคุณ
คะวัน
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณ
นี้ขอบคุณมากๆ
อ้อม
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังนี้มาอีกนะ
เลย
ได้มาเม้าท์มอยกัน
ได้เลย
อ่า
ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะขอบคุณค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สโบอินเตอร์ ดอท ซี ซี ค่ะ ยังไงก็หนุ่มๆที่รักเรื่องบอลนะคะ คลิกเข้าไปดูเดี๋ยวนี้เลยนะคะ แล้วอ้อมล่ะ อ้อมชอบบอลหรือเปล่า ดูหรือเปล่า
อ่า
ดูบอลดูบอลเปล่า
ช่วงบอลโลกอ่ะอ้อมติดเลยนะติดเลยใช่
ช่วงบอลโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าทีมทีมในใจเนี่ยก็จะชอบแมนยู
ตอนนี้ตอนนี้มี ทีมในใจไหม
อื
อ๋
คือเรา
ม
อ
รู้สึกว่าเราชอบตั้งแต่แบ็คแฮมละ
อื
อืมแล้วเรารู้สึกว่าทีมเขาหน้าตาดีจังเลยอ่ะ
ม ตั้งแต่คุณพ่อเบคแฮมเล
ใช่
ย
คือถ้าสมมติว่าไม่มีนางนะต้องเป็นเราแล้วอ่ะ
เออ
มาแย่
อารมณ์ นั้น
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนนะคะกับคลิปคาร์ปาร์คแต่สำหรับคลิปหน้าเราจะมีคลิปเด็ดๆอะไรมาให้ฟินกันอีกรอดูคลิปต่อไปเลยค่ะ
อาจจะเป็นแบบคารุคารูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ วันนี้ลาไปดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จิกกล้องสิจิกกล้อง จิกกล้อง จิกอีก จิกอีก บ๊ายบายบ๊ายบาย จิกจิกสวยๆไปแล้ว